ที่รักเขาสั่งชุดมาใหม่ สวยไหม
แต่งตัวอะไรตลก
ไม่สวยหรอ
ไม่ แต่งหน้าเหมือนจะไปเล่นงิ้วเลย
ส่งพัสดุค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้สั่งอะไรนักหนา
มาสักทีรอตั้งนานรอบนี้ได้มาตั้งหลายซองเลย
คนไม่สวย กินยังไงมันก็ไม่สวยขึ้นมาหรอกเปลืองเงินเปล่าๆ
พี่พรคะ
อะไรคะเจ๊
นิวว่าจะเอาชุดนี้ให้พี่พรนะคะ พี่พรใส่ไหมคะ
เจ๊ใส่ก็สวยอยู่แล้วจะเอาให้พี่ทำไม
นิวใส่ไม่สวยหรอกค่ะ พี่โจ๊กเกอร์บอกว่ามันตลกอะ
ตลกตรงไหน
แม่ค้าครับกูต้าคานะมายังครับผม
อ๋อ เหลือซองเดียวค่ะ
เฮ้ยแย่จังงั้นเอาซองเดียวนี่แหละจ้ะ
ซองเดียวไปก่อนเนาะ
ผมจะซื้อไปให้แฟน เดี๋ยวมันจะสวยเหมือนแม่ค้าเลย
ขอบคุณนะคะ ไม่เคยมีใครชมว่าสวยเลยอะ
สวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง กลับก่อนนะ นางฟ้าจุกู้
ก็เป็นอย่างนี้ไง พี่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย ไอ้คูต้าคาหน้านี่ก็เลิกกินได้แล้ว มันจะสวยเกินหน้าเกินตาเขาแล้วเนี่ย
ก็พี่บอกว่าหนูไม่สวยไม่ใช่หรอ
สวย แต่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย และไม่อยากให้กินอันนี้ ยิ่งกินผิวยิ่งสวย พี่หึงจบไหม
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มะเหมี่ยวทำไมไม่ใส่เสื้อพนักงาน
มันอึดอัดค่ะ หนูไม่ชอบ ไปทำงานก่อนนะคะ
มะเหมี่ยวจะซื้อกระเป๋าใหม่เหรอสวยจัง
ใช่ ก็ไม่แพงหรอกนะ แค่2-3แบงค์เทา
หู
เธอก็ซื้อใช้บ้างสิ ใช้แต่กระเป๋าผ้าเก่าๆอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็แว่นตาที่ฉันซื้อมาใหม่
หูยสวยจัง
จับเบาๆนะ ของแพงนะนั่น
มะเหมี่ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำกัน
ไม่เธอไปกินเลย ฉันจะไปกินชาบู
หูชาบูมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
เอากันแดดด้วย
โหเธอจะซื้อหมดนั่นเลยเหรอ
ใช่ ทำไมหรอ
แพงนะ
หมดนี่ก็แค่1,000 กว่าบาท แพงตรงไหน นี่กันแดดอีฟ เธอลองซื้อไปใช้ดูสิ ใช้ดีนะ ของแบรนด์อีฟใช้ดีทุกตัวเลย
ฉันไม่มีเงินหรอก อย่างฉันก็ครีมซองเท่านั้นแหละ
ชมพู่ดูนี่ ฉันสั่งแว่นตามาใหม่สวยไหม
สวยจัง แต่แว่นตาเธอก็มีตั้งหลายอันแล้วนี่
ก็มีหลาย ๆ อันนี้แหละจะได้แมทได้หลาย ๆ ชุด
เงินเดือนก็เท่ากัน ทำไมมันมีเงินซื้อของแพงๆได้ ป้าเหมียวป้ากลับบ้านป้าถึงเวลาแล้ว
เออ เธอกลับก่อนเลย พอดีฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้า
เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ของวีคนี้เธอเบิกหมดแล้วยายมะเหมี่ยว
หนูขอเบิกของบิ๊กหน้าก็ได้ค่ะเจ๊ วันนี้หนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
เธอก็อย่าใช้เงินเกินตัวสิ ดูซิกระเป๋าแว่นตา ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เจ๊จะด่าหนูอะไรก็ด่าเลยค่ะ แต่ว่าให้หนูเบิกก่อนนะคะ1,000ก็ได้ค่ะ หนูจะไปซื้อข้าว
อ่ะ
พี่พร
เอานิวมาซื้ออะไรเหรอ
นิวมาหาพี่พรนั่นแหละ พี่พรมีเงินให้นิวยืมสัก2-3 พันไหมอ่ะพอดีช่วงนี้นิวเดือดร้อนน่ะ
โห2-3 พันเลยเหรอ
นะเดี๋ยวเงินออกเดี๋ยวนิวคืนให้อีกไม่กี่วันหรอก
เดี๋ยวพี่ให้ยืมแต่คืนพี่ด้วยนะเงินนี้ต้องเอาไว้จ่ายค่าห้อง
โอเค อุ๊ยอันนี้เซ็กซี่มากเลยอันนี้ด้วย อันนี้ก็เอา
โอ้ยรองเท้ามาขาดอะไรตอนนี้ยังไม่มีเงินอยู่ แม่ค้ามีรองเท้าถูกๆคู่ละ50 บาท60 บาทไหมจ๊ะ
พี่พร
เอานิว
นิวไปก่อนนะพี่พรนิวรีบแม่ค้าคิดเงินเลยค่ะเอาหมดนี่แหละ
ฮัลโหลนิวเงินที่ยืมพี่ไปน่ะมีคืนให้พี่หรือยัง
ยังไม่มีหรอกพี่พร
แต่พี่ต้องจ่ายค่าห้องมันครบกำหนดแล้วหาให้พี่ก่อนได้ไหม
ไม่มีก็ไม่มีป้าพี่พรแล้วพี่พรจะให้นิวไปหาจากไหนอะ
งั้นมีให้พี่ก่อนสักครึ่งไหมล่ะพี่เดือดร้อนจริงๆ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงมีตอนไหนก็จะคืนตอนนั้นแหละโอ๊ยแค่นี้นะนิวยุ่งอยู่ แม่ค้าที่นี่น้ำหอมมาดามฟินขวดเท่าไหร่คะ
649ค่ะ
เอา2 ขวดเลยค่ะไปตุนไว้แล้วก็อันนี้ด้วยคิดตังเลยค่ะแม่ค้า
น้องใช้น้ำหอมมาดามฟินเหรอคะ ไม่น่าล่ะตัวหอม
ใช้ประจำค่ะขาดไม่ได้
เงินก็เงินเราแท้ๆแต่พอไปทวงทำอย่างกับเราเป็นขอทานแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าห้องล่ะเนี่ย แม่ค้าคิดเงินจ้า
ครีมซองบอกว่าให้ย้ายตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้ว เอาบอกแล้วไงครีมซองเรียงจากเล็กไปใหญ่ให้พูดให้บอกทุกวันทุกวันกับอีแค่เล็กไปใหญ่เล็กไปใหญ่มันยากตรงไหนแค่เนี้ย เฮ้ยกานิเย่กับโอเลมันแบรนด์เดียวกันไหมดูสินั่น
แม่ค้าคิดเงินให้หน่อยค่ะรีบ
อ๋อค่ะค่ะ รับอย่างเดียวนะคะ
เจ๊หนูมีเรื่องจะเมา
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเมามาเลย
เมื่อวานน่ะเจ๊หนูไปซื้อส้มตำน่ะแม่ค้าไม่ทำให้สักทีพูดอยู่นั่นแหละใครเดินผ่านไปผ่านมาทักเขาอยู่นั่นแหละ
โอ้ยถ้าเป็นฉันนะเดินหนีไปซื้อร้านอื่นแล้วจะไปยืนรอทำไมเธอนี่ก็โง่นะ
จะไม่รอได้ไงเจ๊ร้านนั้นมันอร่อยมากเลยนะ
ร้านไหนมันอร่อยบอกพี่สิพี่จะไปซื้อ
เนี่ยพี่ขี่เลยไปอีก2 ซอยนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปซื้อส้มตำก่อนคุยกันไปเลยนะคุยกันให้พอไปเลย
ไปซื้อส้มตำ ชมพู่มะเหมี่ยวมาจ้ะวันนี้เจ๊มีอั่งเปาให้ด้วยนะ
อุ้ยมีอ่างเปาด้วย
จ้ะคนละซองนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ซองหนามากฉันว่านะเงินในนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่เลย
งั้นแกะดูเลย
อะไรเนี่ยครีมซองเคลียร์โนต
เอ้าของฉันก็เหมือนกันได้สูตรไฮยา3 ซอง
ตรุษจีนทั้งทีแทนที่จะให้เงิน
ได้อะไรก็เอาเถอะมะเหมี่ยวอันนี้ก็ใช้ดีพี่ใช้อยู่
เจ๊ยังไงก็คือเจ๊งก
เอ้ามะเหมี่ยว
เอ้าหมดอีกแล้ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
เดี๋ยวหนูไปเอาเคลียร์โน้ตมาเติมไว้เยอะๆเลยนะมันขายดี
เที่ยงแล้วค่ะหนูจะไปกินข้าว
เจ๊คะหนูเอามาเติมให้แล้วค่ะ
เติมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะชมพู่สองตัวนี้ขายดีมากเลย
ค่ะ มันใช้ดีมากเลยนะคะเจ๊ ใช้แล้วหน้าใสไม่เป็นสิวด้วยมะเหมี่ยวมันเป็นสิวเต็มหน้าเลย หนูบอกให้เอาไปใช้มันก็ไม่เชื่อ
ช่างเขาเถอะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ปีนี้เจ๊มีอั่งเปาพิเศษให้กับพนักงานดีเด่นด้วยนะ และคนที่ได้ก็คือชมพู่จ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ โห ขอบคุณค่ะเจ๊
ยังไม่หมดนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยจ้ะเซรั่มเคียโนตเจให้เอาไปใช้เลยทั้งหมด4กล่อง เป็นรางวัลของคนขยันนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ประหยัดไปอีกตั้งหลายเดือนเลย
เจ๊คะต่างหูมาใหม่หนูติดราคาขึ้นขาย20 บาทเลยนะคะ
อ่ะมันมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแผงหนึ่งมี3คู่
โอ้โหมะเหมี่ยวจะขาย20ไม่ได้ เอามาแยกขายเลยคู่ละ20
แต่มันมาถูกๆเองนะคะเจ๊เขาก็ทำเป็นแผงมาให้ขายแบบนี้
เข้าใจคำว่าธุรกิจปะขายหมดนี่20จะได้กำไรกี่บาท แต่ถ้าเอาไปแยกนะ60 บาทกำไรล้วนๆค่ะ
มันจะดีเหรอคะเจ๊เราไม่ควรเอาเปรียบลูกค้านะคะ
เอาเปรียบตรงไหนลูกค้าไม่รู้และอีกอย่างคู่ละ20มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเลย
แต่ว่า
จะเอาขึ้นขายดีๆหรือจะให้หักเงินเดือนถึงจะยอมเอาขึ้น
ก็ได้ค่ะแยกเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเจ๊
ใช่แบบนี้แหละเยี่ยมมากเลยมะเหมี่ยวเอาขึ้นขายเลยจ้ะคู่ละ20
เจแนะนำสีผมให้หน่อยอยากได้สีแดงสด
สีแดงสดใช่ไหมอ๋อ ได้ได้ได้ นี่ค่ะลูกค้าเบอร์ A23 สีแดงสด
ต้องฟอกไหมนี่ ไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย
ตัวนี้เขาเป็นแม่สีไม่ต้องฟอกย้อมแล้วก็ติดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปลองดูก็ได้ เจ๊อยากทำสีผมสีชานมแนะนำให้หน่อย
สีชานมอ่ะมันต้องฟอกนะ มันติดยาก
ไม่เอาไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย เอาสีใกล้เคียงก็ได้
ถ้าไม่ฟอกก็มันจะได้ไหมล่ะสีผมชานมน่ะ
ร้านเขาจะทำให้ฉัน
ไม่มีร้านไหนก็ทำสีผมให้พี่แล้ว เปลี่ยนทุกอาทิตย์ขนาดนี้
ไม่เป็นไร ฉันทำเองก็ได้ เจ๊ไปเอามาให้หน่อย
โอเค โอเค เดี๋ยวเจ๊จัดให้ นี่เลยถ้าไม่อยากฟอกนะ แนะนำเป็นตัวนี้จะปรับสีผมให้สว่างขึ้น แล้วน้องก็ตามด้วยสีนี้นะ แต่มันจะไม่ได้แบบชานมเป๊ะนะ เพราะว่าน้องไม่ยอมฟอกอะ่ะ
โอเคงั้นเอาคู่นี้แหละ
เดี๋ยวเดือนนี้เจ๊มานั่งเคาน์เตอร์เนี่ย หนูทำสีผมไป 3-4 รอบแล้วนะ หนูรู้ไหมว่าในสีผมเนี่ยมีทั้งแอมโมเนียไฮโดรเจนที่ทำให้ผมเสีย เจ๊สังเกตนะ หนังหัวหนูนะมันเริ่มแห้ง เริ่มคัน แล้วก็เป็นแผลแล้วด้วย เนี่ยดูซิทั้งผมก็ร่วง หนังหัวมันเหมือนจะเริ่มอักเสบแล้วนะ ระวังต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
ถ้าหนูไม่ทำเราก็ได้
สมหน้าไปกลับ
เจ๊คะเบิกตังค์หน่อยค่ะ
เดือนนี้เบิกไปแล้ว 8,000 นะกะจะไม่ให้เหลือเลยหรือไง
ก็มันไม่พอไงคะเจ๊
หัดวางแผนชีวิตหน่อยชมพู่จะมาใช้เงินแบบนี้ไม่ได้นะ
คนหาเช้ากินค่ำแบบนู้นวางแผนไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ ไม่เหมือนคนรวยแบบเจ๊นี่
ถ้าเบิกก็หมดแล้วเดือนหน้าจะใช้อะไร เจ๊ไม่ให้เบิก
ไม่เบิกก็ได้ค่ะ
ชมพู่ต่างหูเหลือไหมเอามาเติมอีกหน่อย
เที่ยงแล้วค่ะ จะไปกินข้าว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมาเติมให้นะคะ
เติมให้ก่อนไม่ได้หรือไง แค่แป๊บเดียวเนี่ย
เติมเองสิคะเจ๊ก็นั่งอยู่เฉยๆนี่
วันนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกเหรอ
ไม่มีเงินค่ะ จะกลับไปกินข้าวคลุกน้ำปลาที่บ้าน โอ้ลืมไปรถไม่มีน้ำมัน น้ำปลาเจ๊เหลือไหมคะ ขอกินหน่อยนะคะ เจ๊กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้หนูลางานนะคะ
เอ้าพรุ่งนี้จะไปไหนล่ะ
รถไม่มีน้ำมันมาทำงานค่ะ นี่ก็ไม่รู้จะหมดกลางทางหรือเปล่า คงจะได้จูงกลับ
อ่ะจะเบิกเท่าไหร่ เอ้าคุณป้าอยู่คนเดียวเหรอคะ
จ้ะลูก ลูกหลานเขาไปเที่ยวกัน
อ๋อ อยู่คนเดียว แบบนี้ก็เหงาแย่เลยสิคะ
เหงาจ้ะลูก แต่ว่าเขาไม่ให้ไปเขาให้คนแก่เฝ้าร้าน
อยู่เปิดร้านนี่แหละ จะได้ไม่ขาดรายได้ เดี๋ยวหนูขอไปเลือกของก่อนนะคะ เอานี้ค่ะ
เอาอันหนึ่งใช่ไหมลูก 20 บาทจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่จะลูก 480
คุณป้าคะ เมื่อกี้หนูให้ใบพันนี่คะ
เอ้า ให้ไปพันหรือลูก โทษทีโทษทีป้าตาไม่ดีอ่ะลูกทอน980ครบไหมจ๊ะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ ป้าคะตังทอนไม่ครบค่ะ
เอ้า ป้าให้ไม่ครบหรือลูก ขาดอีกเท่าไหร่
เนี่ยค่ะ ขาดอีก200
ขอโทษลูกขอโทษนะ ป้าตาไม่ดีไปอีก200
โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
เอาอันนี้อันนึงค่ะ
20 บาทค่ะ
ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ้า ลูกสาวอยู่ไหนล่ะ เอาเร็วๆ
ไปแม่เสร็จแล้วแต่เขาจะไม่สงสัยใช่ไหม
สงสัยยังไงถุงเราก็มีแล้ว แสดงว่าเราซื้อแล้วไป
เอ้า ไม่รับอะไรเพิ่มแล้วเหรอคะ
อ๋อ ไม่แล้วค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ